เนื้อหาดังต่อไปนี้เป็นเนื้อหาจริงจากผู้ฝัน ขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านทางเราขอเป็นสะพานบุญในการบอกเล่าเรื่องราว โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังและตัดสินใจ สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วย
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้มีแนวทางหวยฝันมาเล่าให้ฟังอีกเช่นเคยของงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2563 อาจจะไปหวยรายวันเพราะว่า เดี๋ยวนี้คนชอบเล่นหวยรายวันกันเยอะนะ เริ่มจากฝันแรกนะคะ ผู้หญิงฝันวันพฤหัสที่ 8 ฝันก่อนสว่าง ฝันว่าบ้านตัวเองเนี่ยพังลงมาทั้งหลัง รวมถึงบ้านเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันก็พังลงมา อิฐทับตา ทับหน้าทับหัวเลือดเต็มหัว แต่ตาไม่ตายลุกขึ้นยืน เราเลยพาตาไปส่งที่โรงพยาบาล เราร้องไห้แทบขาดใจกลัวตาจะเป็นอะไร แล้วในวันที่บ้านพังแม่กับเราก็ทำบ้านใหม่ขึ้นมา ได้นอนกันก่อนเป็นบ้านไม้ทั้งหลังเลยนะคะ บ้านเลขที่ 102 ต่อมาผู้หญิงฝันวันพฤหัสที่ 8 ฝันตอนตีสองตีสาม ฝันเห็นฟ้าผ่าลงมาในเขตบ้านแต่ไม่มีใครเป็นอะไร ในฝันเนี่ยฟ้าผ่าเพราะว่าพ่อเนี่ยต่อเติมบ้าน บ้านเลขที่ 62 ต่อมาผู้หญิงฝันวันพฤหัสที่ 8 ฝันว่าแม่ให้ลูกเราเนี่ยตั้งท้อง ลูกชายเราเพิ่งจะได้ 5 ขวบ เจ็บท้องใกล้คลอด เราเห็นสงสารลูกมาก แต่เรามารู้ทีหลังตอนลูกเราใกล้คลอดแล้ว แม่เราก็พาลูกเราไปหาใครไม่รู้ แล้วผู้หญิงคนนั้นน่ะก็ให้เงินแม่มา 380 บาท แล้วเขาก็เอาลูกชายเราไป ทั้งที่ยังไม่ได้คลอด แต่แม่เปลี่ยนใจจะเอาลูกชายเรากับเด็กในท้องคืน ต่อมาผู้หญิงฝันวันพฤหัสที่ 8 ฝันว่าซ้อนมอเตอร์ไซค์ขึ้นสะพาน แล้วก็ลืมใส่เสื้อใน แล้วก็เห็นพวงกุญแจรถ เขาบอกเขาย่อนะคะ จริงๆเขาฝันยาวมาก ทะเบียนรถของเขาเนี่ย 9079 ส่วนพวงกุญแจ 625 ต่อมาผู้หญิงฝันวันพฤหัสที่ 8 ฝันว่าขับรถขึ้นสะพานที่สูงมาก ทะเบียนรถ 3935 ต่อมาผู้หญิงฝันวันพุธที่ 7 ฝันว่าบ้านพังลงกำลังจะไปขนย้ายพระ แต่เราเนี่ยมีจมูกยาวแล้วก็หูคล้ายพระพิฆเนศ บ้านเลขที่เขานะคะ 41 ต่อมาผู้หญิงฝันวันพุธที่ 7 ฝันเห็นคนรู้จัก มีแผลน้ำเหลืองเต็มตัวและเขาก็เปิดก้นให้ดู มีแต่น้ำเหลือง คนฝันอายุ 34 เกิดพ.ศ. 2529 ต่อมาผู้หญิงฝันวันพุธที่ 7 ป้าฝันว่าไฟไหม้บ้านคนอื่นบ้านเลขที่ 27 ต่อมาผู้ชายฝันวันพุธที่ 7 เขาบอกว่างวดที่แล้วเนี่ย เขาฝันว่ามีคนมากระซิบบอกเลข 89 กับ 93 มางวดนี้เขาเห็นเลขบนกระดาษ 600 ไม่รู้จะมาไหมนะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันพุธที่ 7 เมื่อคืนเมียเขาบอกว่า เขาฝันว่าเขาบอกให้แฟนซื้อเลขเนี่ย 919 แต่แฟนเขาน่ะซื้อ 929 ต่อมาผู้ชายฝันวันพุธที่ 7 ฝันใกล้เช้า ว่าได้มีคนตายในน้ำ เน่าเปื่อยมีหนอน เหม็นมาก และมีคนเรียกให้เขาไปช่วยแบก แบกมาได้สักพักหนึ่งเริ่มหนักขึ้นหนักขึ้น เขาก็เลยตื่น อายุเขานะคะ 31 ย่าง 32 ต่อมาผู้หญิงฝันวันพุธที่ 7 ฝันว่ามีคนแก่บอกว่าหนูจะถูกรางวัลที่ 1 นะ 30 แกพูดแค่นี้แล้วก็สะดุ้งตื่น เขาบอกว่าลอตเตอรี่ที่เขาซื้อไว้เมื่อวานเนี่ย 2 ใบคือเลข 53 ลูกสาวเขาบอก งวดที่ออก 57 ลูกสาวบอก ก็บอกถูก แล้วก็งวดที่แล้ว 59 ลูกสาวก็บอกถูกนะคะ งวดนี้ 53 เด็กบอกแม่นนะคะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันพุธที่ 7 ฝันว่าพ่อตะโกนให้ซื้อหวยให้เลข 161 พ่อบอกว่า 500 คูณ 500 คูณ 500 แต่ว่าจริงๆปกติเนี่ยพ่อเขาจะซื้อแค่ตัวละ 50 บาท ต่อมาผู้หญิงฝันวันพุธที่ 7 ฝันเห็นเหรียญหลวงปู่ทวด ปีพ.ศ. 2497 ต่อมาผู้หญิงฝันวันพฤหัสที่ 8 ฝันว่าไปไหว้พระพิฆเนศปางเสวยสุของค์สีชมพูได้พูดว่า ถ้าหนูถูกหวยหนูจะกลับไปไหว้ ในฝันเขากลับมาเขาถูกหวยเลข 62 20 บาท เลยกลับไปไหว้ตอนนั้นน่ะจุดธูป2 ดอก กุ้ง 1 ตัว ฝันนี้เผื่อใครชอบก็ลองเอาไปซื้อหวยรายวันดูนะ แต่ว่าปังไม่เล่นหวยรายวันเล่นเฉพาะรัฐบาลนะคะ คลิปนี้มีฝันที่จะเล่าให้ฟังแต่เพียงแค่นี้นะคะ วันนี้แรม 14 ค่ำ ฟังจำไม่ได้ว่าเดือนอะไร วันนี้ไปดูปฏิทินแรม 14 ค่ำ พรุ่งนี้แรม 15 ค่ำ น่าจะมีฝันดีๆเยอะนะ วันนี้ก็เอาฝันแบบฝันรวมกันไปก่อน ก็มีฝันดีๆหลายฝันนะคะ ที่ฟังเห็นเนาะ ฟังยังไม่ได้ไปถามน้องที่ฝันเห็น ที่เขาฝันว่าไปไหว้พิฆเนศแล้วเขาถูกหวยว่าเขาเล่นหวยรายวันหรือว่าเล่นหวยรัฐบาลนะคะ ก็มีตัวเลขสวยๆหลายตัวเลย ตัวนี้ก็น่าลุ้นตามนะ เขาบอกว่าลูกเขาบอกถูกงวด 57 59 แล้วมางวดนี้ 53 ก็ลองลุ้นๆติดกันดูเนาะ ก็วันนี้พอแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพราะว่าเวลาปังลงคลิปเนี่ย ทุกคนจะได้เห็นไวๆ เพราะว่าบางคนเนี่ยเอาไปลุ้นหวยรายวันกันเยอะที่คอมเมนต์เข้ามา แต่จริงๆปังก็ไม่ได้เน้นให้ทุกคนเล่นหวยรายวันนะ อยากให้เล่นแค่หวยรัฐบาลพอ เพราะว่าหวยรายวันเนี่ยฝันมันเยอะ เราจะรู้เหรอว่าฝันไหนจะออกหวยรายวันใช่ไหม เหมือนปังนะปังเล่าเนี่ย บางทีปังก็ชอบนะ แต่ว่าปังก็ไม่ซื้อ ปังเราไปลุ้นหวยรัฐบาลอย่างเดียวดีกว่า วันนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ